วันนี้เรามากินโอโคโนมิยากิกับ Teppanyaki กัน นี่เลยร้าน Gion นะ ก็เป็นเมนู Teppanyaki แล้วก็โอโคโนมิยากิค่ะอยู่ที่ฟิวเจอร์ปาร์คเมนูแรกค่ะ อันนี้โอโคโนมิยากิเป็นของสไตล์โอซาก้าสเต็กนิวซีแลนด์สตริปลอยตัวนี้ Australian Australian ทาทากิเซตเลือกเป็นข้าวกะเพรามา สั่งน้ำค่ะเมนูเครื่องดื่มก็จะมีตามนี้แหละ ก็คือถ้าเป็นแก้วปกติจะ สามสิบห้า บาท แต่ถ้าเรา refill ปุ๊บก็จะเหลือสามสิบเก้า บาท คือน่าจะคุ้มกว่าเนาะแล้วก็สั่งแบบคละกันได้ด้วย มาแล้ว สเต็กนิวซีแลนด์สตริปลอยค่ะ เราก็จะมาเซตข้าว น้ำซุปแล้วก็ซอส ชื่อ โต๊ะที่เรานั่งกินก็จะเป็นประมาณนี้ คือ จะมีเตาอยู่ตรงกลาง ชื่อ
ขออนุญาตนะคะลูกค้าแบ่งทานได้เลยนะคะ
โอซาก้าโอโคโนมิยากิมาแล้ว เซตที่มิกิสั่งมาแล้วค่ะ จึ้ง อันนี้ ชื่อ เสร็จกลับมาเรียบร้อยแล้ว อู้ ดูน่ากินมาก นี่เขาจะมีให้เลือกนะว่าเราจะเลือกข้าวกระเทียมหรือว่าข้าวกะเพรามิกิเลือกข้าวกะเพรามาค่ะหน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือชิ้นเนื้อจากในเซตเมื่อกี้ค่ะ อืม อ่ะตัดโอโคโนแล้วจะบอกว่าตอนนี้คือวางจนก้นไหม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ้ย มาแล้ว นี่ ยกขึ้นมาแล้วค่ะ โอโคโนมิยากิเดี๋ยวเราก็ไปใส่ซอสกัน อืม อืม ใส่ได้
สี่ชุด
เนื้อมันซ่อนอยู่ด้านในอ่ะ
แล้วมันบอกว่าสี่ขวดลูกค้าสั่งอะไรมา
อืม
สั่งมีพิซซ่าอะไรมาเราแค่มาตั้งไวน์ให้ลูกค้าเลย
อุ้ย
ตั้งให้ลูกค้าเรียก
นี่ ทำแหละ นี่
แล้วถ้าแบบลูกค้าเขาบอกแล้วเราเก็บโต๊ะเราก็หยิบเข้ามาเก็บเรามาตั้ง
โอ้ร้อน
แต่เราไม่ได้ตั้งโต๊ะ
อิ่มแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะไปกินที่ไหนฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย วันนี้เรามากินโอโคโนมิยากิกับ Teppanyaki กัน นี่เลยร้าน Gion นะ ก็เป็นเมนู Teppanyaki แล้วก็โอโคโนมิยากิค่ะอยู่ที่ฟิวเจอร์ปาร์คเมนูแรกค่ะ อันนี้โอโคโนมิยากิเป็นของสไตล์โอซาก้าสเต็กนิวซีแลนด์สตริปลอยตัวนี้ Australian Australian ทาทากิเซตเลือกเป็นข้าวกะเพรามา สั่งน้ำค่ะ เมนูเครื่องดื่มก็จะมีตามนี้แหละ ก็คือถ้าเป็นแก้วปกติจะ สามสิบห้า บาท แต่ถ้าเรา refill ปุ๊บก็จะ สามสิบเก้า บาท คือน่าจะคุ้มกว่าเนาะ แล้วก็สั่งแบบคละๆกันได้ด้วย มาแล้ว สเต็กนิวซีแลนด์สตริปลอยค่ะ เราก็จะมาเซตข้าว น้ำซุปแล้วก็ซอส ชื่อ โต๊ะที่เรานั่งกินก็จะเป็นประมาณนี้ คือ จะมีเตาอยู่ตรงกลาง ชื่อ
ขออนุญาตนะคะลูกค้าแบ่งทานได้เลยนะคะ
โอซาก้าโอโคโนมิยากิมาแล้ว เซตที่มิกิสั่งมาแล้วค่ะ จึง อันนี้ ชื่อ เสร็จกลับมาเรียบร้อยแล้ว อู้ ดูน่ากินมาก นี่เขาจะมีให้เลือกนะว่าเราจะเลือกข้าวกระเทียมหรือว่าข้าวกะเพรามิกิเลือกข้าวกะเพรามาค่ะ หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือชิ้นเนื้อจากในเซตเมื่อกี้ค่ะ อืม ตัดโอโคโนแล้ว จะบอกว่าตอนนี้คือวางจนก้นไหม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ้ย มาแล้ว นี่ ยกขึ้นมาแล้วค่ะ Okonomiyaki เดี๋ยวเราก็ไปใส่ซอสกัน อืม อืม ใส่ได้
สี่ชุด
เนื้อมันซ่อนอยู่ด้านในอ่ะ
แล้วมายองเนสบอกว่าสี่ขวดลูกค้าสั่งอะไรมา
อืม
สั่งมีพิซซ่าอะไรมาเราแค่มาตั้งวางไว้ให้ลูกค้าเลย
อุ้ย
ตั้งไม่ให้ลูกค้าเรียก
นี่ ทำแหละ นี่
แล้วถ้าเกิดลูกค้าเขาบอกมาแล้วเราเก็บโต๊ะเราก็หยิบเอามาเก็บมาตั้ง
โอ้ร้อน
แต่เราไม่ได้ตั้งโต๊ะ
อิ่มแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะไปกินที่ไหนฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย